นะเรียนพรเด้อญาติโยมเนาะทุกคนทุกท่าน ทักทายเสาร์วันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเพราะ เป็นวันพระพร้อม นะ ผู้ระลึกถึงคุณพ่อ คุณแม่คือกันละมาทำบุญระลึกถึงคุณพระพอดีวันพระ ร่วมกันพอดี วันพระวันพ่อวันแม่กระตุ้นให้เราได้มาทำกิจกรรมเป็นประโยชน์ให้เจ้าของ มันเอิ้นว่าการทำบุญนั่นแหละบุญกุศล ชีวิตคนมันอาศัยบุญกรรมนี่ได้ดำเนินไปสัตว์โลก เพิ่นว่าเป็นเรื่องของ กรรมนะกรรมดีกรรมชั่ว ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของเฮ็ดเองหมด งั้นคนมีความศรัทธาในความดีในบุญกุศลก็ ขวนขวายเอา อาศัยกิจกรรม วันพอวันพระ มันกระตุ้นเดียว อันเฮาบ่มีวันสำคัญมากระตุ้นก็ซื่อๆอยู่ได้เนาะบ่แม่นวันพระก็ บ่จะทำบุญก็มีบางคนบ่จะทำ บ่จะซื้อบาตรว่าวันพระขึ้นมาก็จะซื้อบาตรทำบุญ วันพอขึ้นมาก็เออระลึกถึง อีโพว่า เฮ็ดบุญให้เราก็น่าว่า มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นได้คือกันดังนั้น สิ่งสมมุติของโลกก็มีอิทธิพล ในในการที่จะมาปรุงแต่งให้จิตของเฮาเนี่ยเกิดประโยชน์ นะแต่เฮา ผู้มี สติปัญญาสิเห็นประโยชน์ ของของกิจกรรม ที่สมมติขึ้นมาส่ำใดอะไรก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของ บางคนก็สมมติว่าเป็นวันพระก็ก็บ่ได้สนใจ ไม่ได้กระตุ้นอีหยังเขาเขาซื่อๆอยู่เขาบ่ได้สนหรอกว่า พระองค์สงฆ์เจ้ากับเรื่องของเพิ่นเฮาบ่เกี่ยวนะวันพระเอ้ยบ่แม่นวันเฮาเฮ้ยบ่แม่นวันโยมเขาว่าได้ มันก็อ้างไปในนั้นได้ วันพ่อก็เรื่องของพ่อบ่แม่นเรื่องของเฮานี่ล่ะ ก็อ้างไปนอกนอกตัวเจ้าของ ว่ามีการน้อมใจที่มาสิมาว่าเออกระตุ้นให้เจ้าของเกิดความ ระลึกถึง คุณ ของพ่อคุณของวันพระ ยังเป็นวันที่ควรที่ทำความดีวันพระก็ทำตัวให้เจ้าของเป็นพระเป็นผู้ประเสริฐพระแปลว่าผู้ประเสริฐ บ่แม่นวันพระแล้วมันไม่เกี่ยวกับเฮาดอก เรื่องของจิตใจได้เรื่องเรื่องคำว่าพระนี่เป็นเรื่องของ ใจที่ประเสริฐใจที่บ่บาป ใจเป็นบุญนั่นแหละใจมีแต่คุณงามความดีคิดดีว่าดีทำดีนะใจของพระก็ นะพระผู้ประเสริฐ ผู้ที่เป็นคนจิตใจดีไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับชุดเหลืองไม่ได้เกี่ยวกับชุดขาว ไม่ได้เกี่ยวกับหญิงกับชายเกี่ยวกับจิตใจที่ประเสริฐ การอบรมจิตใจให้เป็นพระนั่นแหละจึงว่าเป็นสิ่งสำคัญ เราอาศัยวันสำคัญมากระตุ้นเดี่ยว นะระลึกถึงทั้งทั้งเฮาก็ระลึกถึง พ่อหลวงเนาะรัชกาลที่เก้า แต่ก่อนมันก็ เป็นนายหลวง เพิ่นก็สวรรคตไปเฮาก็มาระลึกถึง เปรียบเสมือนเป็นวันพ่อแห่งชาติของเฮาระลึกถึงคุณพ่อ พ่อหลวงเป็นที่ตั้ง มาทำบุญ ผู้คนก็มีพ่อมีแม่คือกันหมดละเกิดมาก็ได้ ไม่ว่าแต่แม่สำคัญเด้พ่อก็สำคัญเหมือนกัน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเกิดมาใหญ่มากอะย้อนอาศัยพ่อแม่ การทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลมันก็เฮ็ดให้เฮาได้มีจิตสำนึกระลึกถึงคุณ ของพ่อของแม่ระลึกถึงคุณ แล้วก็สอนลูกสอนหลานเป็นตัวอย่างให้เกิดประโยชน์ต่อไปสืบทอดคุณงามความดีต่อไป การได้มาฟังธรรมการได้มาเข้าทำกิจกรรมในวัดวาศาสนา เป็นการสืบสาน เพื่อนี่ความดีความงามเป็นบุญกุศล พาลูกพาหลานเข้ามาวัดอย่างนี้แหละ ฟังเทศน์ฟังธรรมให้มันเกิดปัญญา เกิดมุมมองให้ ถูกต้องในในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เรียกว่าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรให้ฉลาดขึ้นไป นะทำบุญกุศลยังดีอยู่แต่ว่าการที่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้เฮาดีที่สุดคือการ รักษาศีลภาวนาเห็นบ่ทำบุญก็ยัง ได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีลอยู่เด้ รักษาศีลมื้อเดียวอันนี้ยังได้บุญหลายกว่าให้ทานเป็นร้อยเถอะ รักษาศีลร้อยเถอะร้อยมื้อร้อยปีบ่สู้มาทำสมาธิเพิ่นก็ว่าได้บุญหลายกว่าการ ทำจิตนั่นแหละการฝึกจิตที่จะอยู่เหนือเหนือกามเห็นบ่ จิตที่สงบเป็นสมาธิว่ายังได้บุญหลายกว่ารักษาศีล การ มารู้ ความเป็นจริงของสังขารเขาเอิ้นว่าปัญญาเนี่ยนี่เนี่ยตัวนี้แหละตัว บุญหลายเออสิว่าก็ได้ก็คือบุญที่ว่าสิมาเห็นแจ้งในกองสังขารเห็นรูปนามกายใจบ่แม่นเฮามันสิละความยึดมั่นถือมั่น บุญนี่ส่งให้เฮานี่พ้นจากทุกข์ความหมายคือปัญญา ถ้าบ่มีปัญญามันก็สิ หลงในในสังขาร บุญก็คือสังขารคือความปรุงแต่งที่หลงในอาการที่เฮ็ดไปแล้วมันมีความสุขมีอารมณ์ที่น่าใคร่เป็นว่า ปุญญาภิสังขารสังขารอาศัยก็การทำความดีการทำบุญแล้วก็ปรุงแต่งให้เรามีความสุขแล้วเราก็ยึด เนี่ยโดยที่เราบ่เข้าใจว่ามันคือสังขารที่บ่เที่ยงเฮ็ดบุญเออมีความสุขอยู่มื้อนี้เออวันพอวันพระมาเฮ็ดบุญแล้วก็มีความสุขแต่มื้ออื่นมื้อใหม่ไปเด้ปรุงแต่งไปทางซื่ออื่น มันก็ปรุงแต่งให้เป็นบาปปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ได้ นั้นมันก็คือสังขารคือกันความสุข ที่อาศัยการปรุงแต่งเป็นว่านี่แหละสังขารปุญญาภิสังขาร สังขารปรุงแต่งให้เป็นบุญสังขารปรุงแต่งให้เป็นบาปก็เอื้นว่าอปุญญาภิสังขาร คือบ่เป็นบุญเป็นบาปนั่นแหละ ปรุงแต่งให้เป็นบาปก็ได้คือเฮาไปเผชิญอย่างปรุงแต่งไปให้เป็นเป็นทุกข์นี่ละนั่นแหละปรุงแต่งให้เป็นบาป ปรุงแต่งให้เป็นสุข แล้วก็ปรุงแต่งไปในทางที่ดี อยู่ในความคิดปรุงแต่งแต่การปรุงแต่งก็คือสังขารที่บ่เที่ยง พุทธเจ้าเพิ่นจังมาสอนให้เฮาเห็นสังขารว่า ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ในสังขาร ที่ปรุงแต่งให้เป็นสุขปรุงแต่งให้เป็นทุกข์ปรุงแต่งให้เป็นบุญปรุงแต่งให้เป็นบาป แล้วก็เสพในอาการปรุงแต่งนั้นเรียกว่า ความมีกิเลสความมีตัวตนความมีอุปทานขันธ์ เรียกว่ามันยังทุกข์อยู่หั่นล่ะ พุทธเจ้าจังว่ามาสอนตรงนี้ล่ะมาสอนให้เราเรียนรู้ทุกข์ เรียนรู้เหตุของทุกข์เพื่อที่จะออกจากทุกข์ ออกจากสังขารออกจากความนึกคิดปรุงแต่งที่มีตัวตนปรุงแต่งแล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ธรรมชาติของสังขารธรรมชาติของบุญ บุญมีแม้นว่ามีดีดีแต่ว่ามันก็คือสังขารที่บ่เที่ยง บุญกรรมก็นำพาเราไปเกิดในทางที่ดีได้ แต่แต่ก็มันก็บ่เที่ยงแม่นบ่บุญกุศล ตายแล้วก็ เกิดแล้วก็ตายเอ๊ะ เวียนว่ายอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นเพราะบ่มีปัญญาเข้าใจสังขารดังนั้นการเรียนรู้อริยสัจสี่เรียนรู้ เรื่องของการปฏิบัติธรรมภาวนาที่เพิ่นว่าบุญสูงสุดคือการภาวนาเนี่ยนะ คือการมาพิจารณาสังขารนี่แหละเรียนรู้กายใจเฮา เรียนรู้ความจริง เออเรียนรู้ความจริงได้เรื่องของ ธรรมะนะ เออเรียนรู้สมมุติเรียนรู้วิมุตติ อีหยังคือสมมุติกายก็คือสมมุติ จิตใจคือสมมุติเห็นบ่ มันเป็นสมมุติแนวใด นะ มันมันมันคือเห็นมีเป็นจริงอยู่หลังกายมันไม่สมมุติแนวใดมันมีอยู่ เอาก็สมมุติตามตามเป็นจริงเป็นจริงตามสมมุติพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าสมมุติสัจจะก็เป็นจริงอยู่แต่มันเป็นจริงแบบสมมุติมันมีอยู่จริงอยู่เนี่ยแต่มันเป็นสมมุติมันบ่แม่น อยู่เที่ยงแท้แน่นอนสมมุติก็คือความปรุงสมมุติขึ้นมาชั่วคราวเออมันบ่ยั่งยืน เพราะมันเป็นสิ่งสมมุติ เห็นบ่สมมุติสัจจะ หรืออีสมมุติหนึ่งนี่สมมุติ ที่ที่เฮ็ดให้เฮาบ่ทุกข์เอิ้นว่าวิมุตติวิมุตติสัจจะ นะความจริงที่ว่าอยู่เหนือสมมุตินะ คือคือการเข้าใจสมมุตินี่แหละว่ามันคือสมมุติแล้วก็เฮาก็บ่ยึดสมมุติ อันนี้มันเป็นความจริงเป็นความจริงที่ว่าเออมันมีอยู่ที่เฮาบ่ยึดแล้ว ความจริงนี้ก็เลยใจเฮาก็เลยบ่ทุกข์ แต่ที่นี้เฮาบ่ศึกษาสมมุติบ่ศึกษาวิมุตติแม่นบ่ มันก็เลยมีแต่มาทางเดียวคือทางหลงสมมุติ เอ่อทางยึดสมมุติ เอ่อหลงโลกสมมุติในนี้แหละหลงว่ากายเป็นเฮาใจเป็นเฮาในนี้แหละหลงว่าของของเฮา ทั้งทุกทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งสมมุติที่เฮาอาศัยเขาอยู่ชั่วคราว ร่างกายคือสิ่งสมมุติที่มาตามกรรมตามเหตุปัจจัย ที่มีบุญกุศลที่เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคน เออแล้วก็มีอาศัยร่างกายอยู่ชั่วคราวบอกคน แล้วก็ต้องตายบ่เกินร้อยปีก็ตายพระเจ้าว่า ชีวิตมันเป็นสิ่งที่บ่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสัตว์โลกอยู่แล้วบ่ว่าสิ เป็นสัตว์โลกประเภทใดเวียนว่ายตายเกิดไปตาม ความที่เห็นยึดเป็นตัวตนนี่แหละ การสิที่ออกจากทุกข์การที่สิเข้าใจสังขารมันจึงเป็นหนทางที่ เนี่ยพัฒนาจิตใจของเราได้ให้เรียนรู้ศึกษา และกับความรู้มันก็มีแต่ ในในในจุดที่ว่ามีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เป็นเพิ่นเป็นผู้รู้รู้แจ้งโลกรู้แจ้งสิ่งสมมติ และก็เห็นหนทางของวิมุตติคือความหลุดพ้นจากสมมติ ฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้สมมติจึงว่าเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับผู้ที่มีปัญญาสำหรับผู้ที่เห็นโทษ ของกามผู้ที่เห็น ความจริงนั่นแหละ การที่จะเห็นความจริงเราก็ต้องมาฟังธรรมเพื่อพิจารณาให้เห็นความจริง เพราะมันต้องอาศัยสื่อความจริงมา ให้เราได้รับรู้เรียนรู้ ชีวิตเราบ่ค่อย บ่ค่อยไม่เรียนรู้แม่นบ่เรื่องของกาย เออผมบ่ได้มาบวชบ่ฮู้ดอก มันบ่สนใจในเรื่องของธรรมะอยู่แล้วคนธรรมชาติของกิเลสตัณหา มันสิเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรส อาศัยว่าเฮาสิมีความสุขจากหยัง เนี่ยตัวตนทางโลกนะ แต่ว่าทางทางมาเนี่ยมันมันมุ่งมาเพื่อว่า ทำลายตัวตนทำลายความ เห็นที่ว่าเฮาสิมีความสุขกับหยังเนี่ยตัวนี้มันเลยขัดขัดใจนะขัดใจก็คือผิดใจว่าส่วนกระแสของ ความเห็นของเฮาที่ว่าเฮาสิมีความสุขอันนั้นในนี้เนี่ยทางธรรมมันผัดมาบอกว่า มีแม้นอะนะ มันเลยดึงยื้อกันอยู่จักสิ ทางโลกหรือทางธรรมเห็นบ่ใจมันบ่นักแน่นมันก็ไปทางโลกไปทางตัวเฮาที่สิต้องมีความสุขกับอันนั้นอันนี้ แต่ถ้าฟังธรรมไปเกิดศรัทธา เนี่ยเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าก็ เนี่ยอย่างนั้นแหละจึงว่าเขาสิมีความศรัทธา บัณฑิตชนคนฉลาดในสมัยครั้งพุทธกาลก็ ฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วก็เกิดศรัทธายึดอโบสถ เห็นบ่ เห็นสังขารบ่เที่ยงเห็นชีวิตมีความ บ่เที่ยงแท้แน่นอนมีชรานำไปมีความแก่นำไปสู่ความตาย เนี่ย มีสิ่งต่างๆก็ บ่แม่นของของเฮาสักอย่าง สิ่งที่ปรากฏวัตถุเงินทองเข้าของก็ มีแต่ที่ต้องพลัดพราก แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือของเรื่องของกิเลสตัณหาที่เฮาแสวงหาหามาให้ให้กิเลสมันกินเนี่ยนะคือใจที่มันมีกิเลสนี่มันกินบ่อิ่มบ่พอ กิเลสตัณหาบ่มีอิ่ม หาคือมันเท่าใดมันก็บ่พอสิบล้านร้อยล้านมันก็บ่พอกิเลสตัณหา แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีบ่มีอิ่ม มันว่ามีความสุขกับอันนี้ เดี๋ยวน้อยก็มันก็เบื่อแล้วอันนี้แล้วก็ไปหาความสุขจากอย่างอื่น นี่แหละคือเรื่องของกิเลสตัณหา หามาถมได้ไหนก็บ่เต็ม นั่นแหละคือคือเพิ่นเห็นเพิ่นฟังธรรมพุทธเจ้าเข้าใจ นั่นก็เลยอย่าอบวช ทำลายกิเลสตัณหาในใจเจ้าของที่มันเยอะมีความสุขกับอันนั้นอันนี้อ่ะนะเออมันบ่อิ่มอีหลี เออเห็นบ่มันอิ่มอยู่บ่เห็นมันหิวได้ กินใกล้กายก็บ่พอได้มันหิวกินทั้งตาอีได้กินทั้งหู เออหูก็ต้องฟังเสียงม้วนๆเห็นบ่ความว่ากินก็ได้คือเสพมันล่ะ มันกินทั้งลิ้นบ่พอกินทั้งปากบ่พอได้ กินทั้งกายยังบ่พอนี่มันกินทั้งใจกินมาเฮือหยังกินเฮือใจไปละเพื่อกิเลสตัณหาได้มันกินนะ หาเหยื่อหาเหยื่อมาให้กิเลสมันกินแล้วมันก็บ่อิ่มจักเถอได้ตัวกิเลสตัณหามันบ่อิ่มได้ เออมันบ่ได้ดังใจมันก็สูญขึ้นมาได้เห็นบ่ตัว <laughs> ตัวตัณหากิเลสนะ มันได้ดังใจมันก็ยิ้มมันแหละ เออโผเฮ็ดถือใจมีเฮ็ดถือใจโอ้ยแพงเจ้าหลาย อืมจะจับคนเจ้าหอมเด้พุ่นน่ะจะดมมันก้นพุ่นแหละเฮ็ดถือเฮ็ดถือใจคอย มันเป็นความหลงยึด ดังนั้นเราต้องเห็นโทษของกิเลสในใจเจ้าของ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นกิเลสเห็นความเห็นโทษของ ความเห็นผิดคือเอิ้นว่าอวิชชาคือความโง่ ที่หลงว่าเป็นตัวเป็นตน ร่างกายก็แสดงให้เห็นอยู่ว่าบังคับบัญชาเขาบ่ได้การที่ว่าบังคับบัญชา เขาบ่ได้เขาสิแม่นตัวเฮาได้แนวใด ฮะ บังคับได้ตัว แล้วเจ้าบังคับอย่างได้แน่ เนี่ย บังคับอย่างใดแนวนั้นแหละจังควรสิเอิ้นว่าของกูบ่แม่นบ่ โอ้ของกูได้เนี่ยบังคับอย่าอย่าเปลี่ยนแปลงไปเด้อ คือมันมีความสุขตลอดได้อยู่บ่ชีวิต คือใจคิดแต่ดีได้อยู่บ่เนี่ย มันทุกข์บัดนี้มันคิดมีดีก็มีแม่นบ่นะ อาการเป็นทุกข์อาการเป็นสุขให้มันเที่ยงแท้อยู่ตลอดได้อยู่บ่ก็บ่ได้เอะ นี่คือธรรมชาติของกิเลสตัณหาที่เราควรศึกษาเรียนรู้ เพื่อทำความเข้าใจ การศึกษาธรรมะคือการทำความเข้าใจ สังขารอันนี้แหละที่ปรุงแต่งให้เราเป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วก็กำหนดรู้มันครูบาอาจารย์จังว่าให้มีสติอันเดียวมีสติรู้ตัวเจ้าของเบิ่งลมหายใจนั่งสมาธิ เบิ่งความรู้สึกนึกคิด ที่ปรุงแต่งเป็นตัวตนอันนี้คือเรื่องของกิเลส แต่นี้เขาสิปรุงแต่งให้ให้เพื่อทำลายตัวตนเนี่ยก็ต้องอาศัยการปรุงแต่งคือกันก็คืออาศัยสังขารและธรรม ธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นมา เพื่อทำลายสังขารที่ปรุงแต่งเป็นตัวตน นะก็ต้องมีปัญญาก็ต้องอาศัยธรรมะ ทำลายกิเลสมันอย่างว่าเป็นคู่ต่อสู้เดี่ยว กิเลสมันสิสร้างตัวตนเฮาแม่นบ่คืออุปทานมันมามันมีมาอยู่แล้ว เออมีกิเลสกันทุกคนอยู่แล้วมีตัวตนกันมาทุกคนอยู่แล้วมีความสุขกับสิ่งนั้นความทุกข์กับสิ่งนี้ บัดนี้เฮามาหูธรรมะเฮาก็พยายามมีสติที่จะพิจารณาทำลายอวิชชาคือความหลงว่าเป็นตัวตนที่สิมีความสุขกับอันนั้นมีความทุกข์กับอันนี้ บัดนี้ให้มองว่าเป็นธรรมดาเดี๋ยวเป็นธรรมชาติของธรรมะทั้งนั้นสุขทุกข์ก็คือธรรมะ เราสิปรุงแต่งว่าเป็นสุขกับอันนี้ สักพักนึงมันก็ดับไป ปรุงแต่งบ่พอใจผู้นี้สักพักนึงมันก็ดับไป เดี๋ยวเพราะความโง่มันก็เลยยึดยึดในการปรุงแต่งบ่เข้าใจสังขารบ่มีปัญญาพิจารณา เลยละบ่ได้ หายเดี๋ยวก็หายข้าม ปีข้ามเดือนข้ามภพข้ามชาติอย่างนี้บอกเขาจองเวรจองกรรมเดี๋ยว เพราะความยึดมั่นถือมั่นกัน อาฆาตพยาบาทเครียดแค้นเดี๋ยว เรื่องรักเรื่องรักกันเรื่องเรื่องฮักกันค่อยสิฮักเจ้าต่อไปภพหน้าชาติหน้าก็เฮาเฮามาเกิดมาโคเดียวอันนี้ก็ผูกพันเดียวให้มีกรรมตัวเดียว เออให้เกิดมา รวมทุกข์รวมสุขเออสัตว์โลกมันจะจะทุกข์จะสุขนำเดียวนะ <laughs> นี่แหละบ่บ่เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นอุปทานขันธ์ ถ้าพอใจก็จะเกิดมาโถมเดียวถ้าบ่พอใจก็ ตายไปนี่เฮ้อเจอเรื่องกูจะตามฆ่ามึงอันนี้เห็นบ่ มันมีอาฆาตมีความยึด กงฮักกงสร้างขังเจ้าของไว้ในความรู้สึกนึกคิดที่มีเฮากับ สิ่งนั้นสิ่งนี้ ขังไว้คุกเนี่ยแหละ คุกก็คือทุกข์ที่เจ้า เจ้าของสร้างขึ้นมาขังเจ้าของนั่นแหละ ขังด้วยตัวกูกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ เห็นอย่างก็เลยก็เป็นสุขเห็นอย่างแล้วก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ยังบ่เห็นเหตุของทุกข์คือสมุทัย มันบ่เห็นทุกข์ผลของทุกข์มันคือเกิดจากการมีตัวตนขึ้นมา อันถ้ามีสติปัญญาเขาสิพิจารณาไปในทางมรรคไปในทางที่ ที่บ่มีตัวตนมาหลงในสังขาร ก็คือคือปัญญาเพิ่นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ การที่สิเกิดสัมมาทิฏฐิเราก็ต้องอาศัย ธรรมะ เออจากพระพุทธเจ้ามาสร้างความเห็นมาสร้าง มุมมองเห็นบ่การมองแนวใดพระอริยเจ้าเพิ่นมองแนวไหนพระอรหันต์เพิ่นมองแนวใด มองจังบ่ทุกข์คิดแนวใด เออ คือคือ คือตดนี่เหม็นขึ้นมานี่มามองแนวใดแม่นบ่ แมลงวันมันว่าได้กลิ่นเหม็นมันก็ว่าหอม มันหลงว่ามันกูหอมสิ่งนี้มันก็ว่ามันมีความสุข ปุถุชนเดี๋ยวปุถุชนก็ปรุงแต่งขึ้นมาก็เหม็นว่าเหม็นเหม็นบ่เหม็นก็บ่พอใจกันเป็นทุกข์พระอริยเจ้าเด้พระอรหันต์เด้ เพิ่นก็เหม็นคือกัน แต่บ่มีกูเหม็นบ่มีกูทุกข์กับสิ่งนี้ นั่นเพิ่นมองแบบนี้ เพิ่นมองแบบมีปัญญานี่มันกินกินธรรมดากินเหม็นมันก็มันกินธรรมดาจะไปทุกข์กับหยังกินหอมคือกันหอมธรรมดาจะไปหลงเสพให้กูมีความสุขเฮ็ดหยังนี่เพิ่นฉลาดมองเนี่ย ดังนั้นกระทบหยังเพิ่นจังบ่มีเหลืองกระทบหยังเพิ่นก็สักแต่ว่าสักแต่ว่าอันเด วันนี้เฮาสักแต่ว่าอย่าบอกกระทบหยังเราเห็นอีนายนึงตาเขียวเสื้อรถโอ้ นั่นสู้คือกันเลยเฮาแม่นบ่บ่พอใจกูบ่ บางคนมองหน้าเฮาเฮาก็ยังบ่พอใจ แม้แต่หมามันเห่าห้องห้องห้องโอ้ มึงหูบอกกูเป็นไผเหรออีหล่ะเห็นบ่มึงบ่พอใจหมา กาฮ้องกันเดียวกับบ่พอใจกาอี รำคาญเด้วะอีหล่ะ เนี่ยคือความคิดปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อเสพเห็นบ่มันมีตัวตนมันมีอวิชชามีความโง่มีกิเลสได้เนี่ยนะ นะวินี้เขาก็ต้องศึกษาบัดนี้ศึกษาก็สิ่งกระทบด้วยอาศัยข้อมูลพุทธเจ้าให้พิจารณาแบบนี้เด้อ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือแค่สิ่งปรากฏ แค่รูปแค่นาม เป็นความเห็น ที่ในใจของเฮาเองปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็มีตัวตนไปหลงในสิ่งนั้นสิ่งนี้ทุกอย่างเขาจังว่ามันมันบ่ได้เป็นอย่างไรนะเออสิ่งปรากฏคือ คือมันวางอยู่แล้ว มันมันสำคัญอยู่ใจที่มองบ่เห็น บ่มีปัญญามองเห็นธรรมะ เห็นบ่ ธรรมะนี่ก็คือธรรมดาธรรมชาติที่ปรากฏให้เฮาเรียนรู้ บ่ต้องไปจัดการอย่างบ่ต้องมีกูต้องพอใจหรือบ่พอใจสิ่งปรากฏคือรูปเสียงกลิ่นรสนั่นล่ะเห็นบ่ที่เฮากระทบอย่างเนี่ย กินอาหารเฮาก็สิสุขหรือก็สิทุกข์ก็ได้ได้ถ้าถ้าสุขก็แสดงว่าเฮาแซ่บแม่นบ่เนี่ยพอใจ นะก็ศึกษาเบิ่งแหละบัดนี้ว่าโอ้มันมีมันกิเลสมันคือตัวตนตัวนี้บ่นะมันสิได้ศึกษาได้บัดนี้ โอ้มันมันหลงในรสชาติมีความเป็นเฮาพอใจในรสชาติเนี่ยมีสุขเนี่ยนี่แหละคือเอิ้นว่าขันธ์ห้ารูปนามคือหลงในขันธ์ห้าเป็นเฮา ขันธ์ก็คือกาย เห็นบอกขันธ์คือรูปคือกาย นามก็คือใจนี่เดี๋ยวนามคือการ คือปรุงขึ้นมาคือปรุงแต่งขึ้นมาก็คือว่าสังขารปรุงแต่งแล้วก็เกิดเวทนาก็คือสุขทุกข์ในการปรุงแต่งขึ้นมา สัญญาก็จำได้ว่าอันนี้อันนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้ เห็นบางเทื่อเห็นแล้วก็มันก็ ปรุงไปเลยว่าสุขหรือทุกข์นี่คือเอิ้นว่าสัญญาวิญญาณก็คือตัวรู้ ธาตุรู้ บ่แม่นวิญญาณคือผีบ่แม่นวิญญาณคือสิ่งที่อันนั้นอันนี้คนเฮาบางทีวิญญาณลอยมามันแม้นวิญญาณในทางธรรมหมายถึงว่าธาตุรู้ตัวรู้นี่ก็เรื่องใจนี่ล่ะ เออน้ำน้ำมีซี่เห็นอยู่บ่ ก็คือใจ นี่แหละคือขันธ์ห้านี่แหละเฮามีขันธ์ห้ากันหมด หมาก็มีขันธ์ห้ากามันก็มีขันธ์ห้าเออมันก็มีเวทนามีสุขมีทุกข์มีจำได้แล้วก็มีตัวรู้ เห็นบ่ คือบักโคกเห็นบ่มันก็มีสัญญาจำได้เพื่อมามันก็ เว้าฮ้อนไปหั่นเด้ ทักทายต้อนรับ เออมันมี การปรุงแต่งแล้วมันจังเยอะเยอะเยอะเฮาเยอะหอน หางกระดิกหางแสดงอาการถึงความสุข หางหดแสดงอาการว่าเป็นทุกข์ จำได้ผู้นั้นผู้นี้ คือกันกับคน มี มีสัญญา กายคือ คือร่างกายคือธาตุ มีสัญญาคือใจคล้อง เนี่ย นี่แหละคือสัตว์โลกนี่หมุนเวียนไปตาม กรรมเพิ่นว่าเป็นตามเหตุปัจจัย นะ เฮาเป็นมนุษย์เฮามี เนี่ย บุญกุศลที่ว่าได้มาเกิดมาเจอสื่อที่ว่าที่จะสิอธิบายให้เฮาได้เข้าใจ ธรรมชาติหรือความจริงที่ คือเรื่องเรื่องของ การเวียนว่ายตายเกิดหรือว่า ร่างกายความเป็นมนุษย์เนี่ยนะนี่มาแนวใดไปแนวใดนี่ นี่ก็ให้เฮาได้ศึกษา สิ่งต่างๆคือหมาคือกาพวกนี้ ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือขันธ์ห้ารูปนามเป็นสัตว์โลกคือกันบ่ควรเบียดเบียนกันเขาก็เกิดมาด้วยกรรมของเขา นะเขาก็ต้องตายไปด้วยความบ่รู้ธรรมะคือกันอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นอาภัพสัตว์บ่สามารถที่จะ ศึกษาธรรมะได้ ดังนั้นมนุษย์นี่มีโอกาสที่สำที่ ประเสริฐสุดคือได้มาเจอ คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ควรสิ มาฟังธรรมะแล้วก็น้อมไปพิจารณาเบิ่ง เนี่ยมันมันมันมี เหตุปัจจัยอยู่ได้ การที่จะได้มาเจอกันและได้มาฟังธรรม อีเหตุปัจจัยนึงก็คือสติปัญญาของเฮาคือกันเออเฮาสิ เกิดการโยนิโสมนสิการคือว่าน้อมไปพิจารณาโดยแยบคายให้เกิดความเข้าใจในในสื่อธรรมะส่ำใดเข้าใจพุทธศาสนาส่ำใด มีความศรัทธาส่ำใด เออมันมันสำคัญแนวใดธรรมะ เออ การทำบุญบ่แม่นบ่ดีกว่า มานั่งฟังธรรมมันมันสำคัญหม้องใดมันนั่งสมาธิหลับตามันได้หยัง เห็นบ่คนบ่ได้ศรัทธาหรือบ่เกิดความเข้าใจก็สิ บ่เห็นความสำคัญว่าละบ่เห็นความ หลงยึดในอุปาทานขันธ์ เนี่ยมันเป็นเรื่องของใจเห็นบ่ที่มองบ่เห็น นั้นพระหรือว่านักบวชนี่มันมีแม้นว่าผู้ที่บวชเข้ามาแล้วสิ ศึกษาธรรมะทุกคนก็บ่แม่นแต่ว่าผู้ที่บวชเข้ามาศึกษาธรรมะนี่เพิ่นสิ นี่แหละเป็นสิ่งที่ ถูกต้องในหลักของพุทธศาสนาคือบวชมาเพื่อว่า ปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์บวชมาเพื่อเรียนรู้อุปทานขันธ์ เพื่อละความ สุขทุกข์แบบโลกบ่หลงในรูปเสียงกลิ่นรสแบบโลกคือว่าการบวชนี่แสดงว่าการออกจากกามความหมายเพิ่นนะการบวชออกจากกามก็คือว่าการที่สิบ่หลงในรูปเสียงกลิ่นรสคือเวลาเฮาตาเฮาเห็นรูปนี่เฮาพิจารณาอย่าไปหลงในรูปเสียงกลิ่นรสความหมายว่าหลงก็คืออย่าไปปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์ บ่แม่นแปลว่าเป็นเป็นทุกข์อย่างเดียวแต่ว่าเป็นสุขมีเฮาเป็นสุขกับรูปนี้เนี่ยมันก็เป็นกิเลสคือกัน เพราะมันมีตัวตนไปหลงในในรูป เนี่ยนี่แหละคือเครื่องศึกษาของนักบวช การเรียนรู้เรื่องของ กามนี่แหละให้เห็นโทษของกาม เห็นโทษของความ ลุ่มหลงกันเห็นบ่ยึดมั่นถือมั่นเดียว ถ้าว่าเฮายังมี มันยังเฮายังบ่เข้าใจ ตัวตนเจ้าของหรืออุปทานขันธ์เจ้าของเฮาก็หลงกันและกันไปแล้วก็เป็นทุกข์ไป นั้นต้องมามองให้มันชัดเจนในใจเจ้าของ อยู่กับคนก็อยู่ไปทำความดีต่อกันไปนั่นล่ะเพราะมันก็ แก้ได้ก็แก้ไปแก้ไม่ได้ก็เออเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของไปนั่นล่ะมันเหตุปัจจัยเจอคนดีคนไม่ดีมันก็ ในนี้แหละมันเกี่ยวข้องเดียวนี่แม้นว่าเฮา ชีวิต มันมีแม้นว่าสิเจอแต่แนวดีๆ แม้มาทำความดีเฮาก็ยังเจอแนวบ่ดี นะมันก็คือธรรมดาบัดนี้ผู้ผู้เข้าใจศึกษาธรรมะบ่ได้แม้นว่าต้องเจอแต่แนวดีๆทำความดีมาบวชแล้วต้อง ต้องเจอแต่แนวดีๆต้องได้ดี หมายถึงความดีก็คือใจรักษาใจเจ้าของมันดีแม้สิ่งร้ายเข้ามาเออมันก็บ่ทุกข์กับสิ่งสิ่งที่ว่าร้ายหรือสิ่งที่สิเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮาก็บ่ทุกข์ เห็นบ่ฝึกใจดีแล้วนะอันนี้แหละคือความดีที่แท้จริงคือรักษา จิตใจเจ้าของให้มันดี เนี่ยร่างกายมันเสื่อมไปอยู่แล้ว เออ นี่บ่ร่างกาย